มาขี่แห้งเดี๋ยวพ่อเอ้ย สวัสดีครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube มาร์ค จิรพันธุ์ Official นะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับได้ออกจากบ้าน <laughs> มีโอกาสได้ออกจากบ้าน
เป็นโดนเทีย
โดนๆเทื่อครับ เป็น งานแรกแห่งหมานในรอบ10 ปีครับ
ว้ายบ่ถึงดอก
ฮะ
3 ปี
ในรอบ3 ปีครับ
2
เราก็บ่ได้เป็นงานใหญ่พร้อมเด้เป็นงานเล็กๆมินิมินินะครับ ในรูปแบบฉบับของ ลำกลอนประยุกต์นะครับ มื้อนี้ก็ลองเบิ่งว่าสิลำถืกกันบ่กับแคน เอิ้นไปเล่นนำซื่อเด่นที่จริงเพิ่นบ่ได้ว่าหยังเดะเด่น
เอาก็บ่ได้ว่า
เอิ้นไปเล่นนำมาเบียดได้แบ่งกันผู้ละ200เนี่ยเพิ่นจ้าง500เองเดะนี่
บ่ได้ว่าเด้ล่ะ ผู้ใดสิได้ว่าเนาะ
พ้อกันอยู่อำเภอมันจาครับเป็นงานน่าจะงานทำบุญครับพี่น้อง หลายคนถามว่าห่างหายไปไสบ่ได้ลงคลิปอาทิตย์หนึ่งแล้ว ติดภารกิจทางบ้านครับพ่อเลือกพ่อเลาอั่นลงผู้ใหญ่บ้านครับก็เลยยากๆแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ก็ กำลังเดินทางครับออกจากขอนแก่นแล้วมุ่งหน้าสู่อำเภอมัญจาคีรีครับพี่น้องทักทาย แฟนเพลงแฟนหมอลำ นำกันนะครับ มีความรู้สึกจั่งใดครับบ่ได้พ้อกันหลายเดือน
ก็รู้สึกก็เป็นเขินๆกันอยู่
เป็นหยังคือเขินบ่แม่นผู้บ่าวผู้สาว
โอ้บ่แม่นผู้บ่าวผู้สาวก็เขินได้คือเก่าหั่นล่ะ
เฮ้ยเจ้าเฮ้ย มื้อนี้เจ้าทำงานอยู่บ่
ทำอยู่ ซักผ้าให้เมียเมียใส่ <laughs> เมียใส่ซักผ้า ถือว่าเป็นการทำงานบ่เนี่ย
ก็จะทำงานล่ะเนาะ
เออนั่น
หาอยู่ซื่อจั่งบ่แม่นการทำงานดิ
เออถูกต้อง
ถูกต้องครับเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งน้ำท่วม <laughs>
เอาบ่แม่นบกมันบกแล้วบ่
บ่รู้ว่าบกบ่บกแต่ว่าเพิ่นบอกว่าบกแล้ว
เออบกแล้วน่าจะบกแล้วล่ะเพราะว่า
นะครับ ทาง
ทางส่วนทางขอนแก่นก็ยังก็ลดลงแน่แล้วเนาะ ทางต้นน้ำก็น่าจะลดแล้ว
ต้นน้ำนี่อยู่ไส
ฮะ
ต้นน้ำอยู่ไส
ต้นน้ำอ่ะ
แม่น
พุ่นแหละเห็นบ่ได้ฟ้าแหล่ๆพุ่น
ดี มื้อนี้สิร้องเพลง คราบดำๆมันติดผ้า กะยังมีปัญญา ซักออกก็ได้ อยู่ เขียนผิดแล้วอ่านดู ฮู้ว่าผิด ยังลบยังลบได้ หาแนวที่ลบลอย
กลับมาเด้อ
คนละเพลง
อ้ายเอิ้นอะ
คนละเพลง
อ้ายเอิ้นเด้อใส่หม้อหนึ่งเลย
รถก็บ่ได้ขี่จักเทื่อ
โอ้ย
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็
ขับรถพ่อปั่น ขี่ช้าง
มันเป็นหยัง
ฮะ
มันเป็นหยัง
คาดกะแข็ง ขาผู้ขับก็บ่ได้ขับไปทางไกลบ่ได้ขับเดินทางจักเที่ยก็ บ่ลึง
นะครับพี่น้อง ทางรถก็สิหกๆแหน่ครับ พุ่นล่ะจักหยังเป็นหยัง มื้อนี้อาจสิหมานติ๊บอยู่เพราะว่าเราลำอยู่พื้นมื้อนี้ก็คือบ่มีเวทีครับเป็นงานแรกที่แบบว่า จั่งใด
หมอ ลำฉบับอีต้นฉบับของหมอลำขอนแก่นเลย
ครับจั่งใดก็
คือหมอลำพื้น
โอ๊ย จั่งใดก็คือต้องไปครับเพราะว่า เราเลือกไม่ได้เลือกงานไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปล่ะเหลือน้อยเหลือหลายก็ จั่งว่ากัน นะครับ
คิดฮอดพี่น้องเนาะ
คิดฮอดพี่น้อง ไปเราลุย
ไทตัวเพิ่นยังให้เล่นได้อยู่ อาลางหม้องเพิ่นบ่ให้เล่นเลยเดะ
มาใดๆเด้เถาะ
เอ้าบ่ให้เว้าได้
ไปครับพี่น้องกำลังเดินทางครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสิ5 โมงครับ เพิ่นบอกว่าเล่น6 โมงก็สิพอดีล่ะไปนี่ แต่ว่า6 โมงบ่มีในโลก <laughs> มื้อนี้พ้อกันครับคุณอิงอรพรโสภาครับบ่ได้พ้อกันในรอบ10
โอ
ปี
้
<laughs> หมอลำดังคือกันเด้นี่
หมอลำดัง
บ่ได้พ้อกันในรอบ10 ปีพุ่นเราไปหาเก็บเห็ดอยู่เทิงภูพุ่น
เพิ่นมักของป่าเนาะเพิ่นก็ธรรมดาล่ะ
หากดูใจที่ช้ำเลือดช้ำนอง พี่น้องครับ เราก็เดินทางมาฮอดทางเข้าหมู่บ้านแล้วครับ ทางข้างนี้ก็คือป่าอ้อยเด้อครับพี่น้องครับ ทางขวานี่น่าจะเป็นป่ามันครับ
ปลามันหน่อย
นี่ครับทางเข้าหมู่บ้าน ที่เราสิไปทำการแสดงลำกลอนประยุกต์มื้อแลงนี้ <laughs> มีแต่ดึกๆข้อยบ่กล้าออกมาเดะนี่ นี่ครับ มี
โอ้
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา นี่ครับ ไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง โอ้ หัวฟัดหัวแฟง
นั่งรถ10 ล้อพุ่นแล้วขี่รถ
รถดำแหมหัวสั่นดึดๆๆๆแหมยามหนังหน้ารถดำแหม
แม่นอยู่ดอกสิมีหมู่บ้านอยู่ดอกมันมีรถ
เห็นรถมันมีรถมอไซค์มาอยู่นี่ พี่น้องครับ เป็นอิหยังที่เซอร์ไพรส์ เป็นอิหยังที่เซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ ผมมาฮอดบ้านงานแล้วครับ อันนี้ก็คือ บรรยากาศ หลังบ้านงานครับ นี่ครับ นี่ได้ยินพระสวดบ่ครับ นี่พระกำลังสวดอยู่ตอนนี้ แต่ว่าเซอร์ไพรส์อีหลีก็คือบรรยากาศครับ นี่ครับ อันนี้หลังบ้านงานเลยนี่ครับ นี่ อันนี้วัด นี่งานอยู่นี่ บัดนี้มันบ่ทันได้ฮอดเวลาผมก็เลยขี่รถออกมา เห็นน้ำหลายๆนะก็เลยขี่ออกมาเบิ่ง บรรยากาศดีแรงพี่น้อง ยามมื้อแลง นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง เฮล นี่ครับ วินบ่ บ่วินดอกติเนาะ นี่ครับ บรรยากาศดีแรงพี่น้อง มื้อแลงสิร้องเพลงรอยเปื้อนที่ใจ ซ้อมมาแล้ว มัก ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลก์กดแชร์ มากดหัวใจ กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้มากนะครับ ในทั้งเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องคือกันนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องซุผู้ซุคนคือกันครับ ให้สู้ต่อเดินต่อชีวิตไปในช่วงของโควิด แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกๆท่านเลยนะครับ บรรยากาศดีอยากให้เบิ่งโดนๆ พี่น้องครับ ผมฮอดหน้างานแล้วครับ งานแบบนี้จิรพันธ์ก็รับเดะครับ ถ้าเป็นลำกลอนประยุกต์หรือว่าลำกลอนใส่แคนแล้วก็น้อยน้อยนี่ก็คือรับคือกันครับ มื้อนี้เสนอในรูปแบบของหมอลำพื้นครับ หมอลำพื้นก็คือเล่นอยู่พื้นครับ เดี๋ยวให้พี่น้องให้อ้ายแทนหมอแคนพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่พื้นหม้องหั้น ไปเลยครับ ไปกันเลย
ครับสิพาไปเบิ่งหน้างานคืนนี้ครับ ที่ว่ารำวงย้อนยุคก็บ่แม่น รำกลอนประยุกต์ครับ นี่นะครับ นี่เครื่อง มีมอนิเตอร์นี่ครับ มอนิเตอร์สองใบ สวัสดีครับ หมอลำคนสวยสวัสดีครับ
ใช่เหรอคุณชายโอ้คุณ ปะ กินข้าว
วันนี้คักขนาดได้ครับนี่ครับ พูดนะ หมอลำจะได้จังมาอ้วนเด้ <laughs> มาแล้วครับหมอลำฝ่ายหญิงก็เพิ่งมาฮอดครับ ไปเบิ่ง ระบบเสียงนะครับ เดินดีอยู่ครับ เครื่องเสียงนะครับ